สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางยูทูบครับผม มื้อนี้กะมารีวิวก่อนส่งของนะครับเนาะ มีชานรุ่น 23 นิ้ว 4 ใบครับ ชานเฮาสี่ใบ พร้อมมีตาข่ายพร้อมนะพี่น้องเนาะ ตาข่ายคลุมชาน นี่ครับผม ตาข่ายคลุมชานของเฮานะครับเนาะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยสองผืนครับผม ก็สิไปพร้อมกันกับชานเฮาครับ อาจารย์ท่านขอมาเฮาก็จัดให้เลยครับผม คลุมชาน ก็เฮ็ดให้ครบวงจรนะพี่น้องเนาะ ซื้อชานก็ต้องมีตาข่ายคลุมพร้อม กันนกกระจอก กันเหยี่ยว กันหยังไปครับผม ก็มื้ออื่นสิได้ส่งครับผม สำหรับชานกับกล่องชุดนี้มีอยู่ 10 ใบ มีทุกราคาครับผม กล่องอยู่นี่มีสามราคาครับ กล่อง <coughs> 1,600 สี่เหลี่ยมนี่ครับผม 1,600 1,600 รุ่นสี่เหลี่ยม 1,800 ครับ 1,800 2,700 ครับ 2,500 ใบสุดท้ายครับผม แล้วมื้อนี้นะครับ ใส่สายเพิ่งแล้วนะครับเนาะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น 2,700 รวมส่งเนาะครับเนาะ รุ่นนี้ ชุดนี้มีอยู่สองใบครับ เฮ็ดสีให้อย่างเงาๆ แวบๆ เลยพี่น้อง รุ่นนี้ก็มีค้ำกลางให้ครับผม กับเพิ่มตีนขึ้นมาครับ ประตูมืดครับ ประตูไม้ คลาสสิก คลาสสิก พอใช้อยู่ดอกพี่น้อง บ่สูงบ่ต่ำปานใดราคานี่ฮะ พอจับต้องได้อยู่ครับผม รุ่นนี้ก็มีอยู่สองใบครับ เอามาเบิ่งอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นประหยัดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ประหยัดลงมาอีก 200 ครับ รุ่นนี้ 2,500 ครับพี่น้อง ประตูไม้คือกัน มีตีนคือกัน แต่ว่าบ่มีข้างครับ 25,000 รวมส่งครับผม ครับ ของอาจารย์แบ้ครับ ผู้ต่อนกนำกัน หัวเถือกๆ หัวล้านๆ พู้นละ <laughs> นี่ละของอาจารย์แบ้ครับผม เฮ็ดไปให้ลาว ไปฝากลาว ลาวขอแบ่งไปก็เฮ็ดให้ลาวเนาะครับเนาะ <coughs> เอา ตามลงมาอีกบาดนี้ ตามลงมาอีกก็มีสองใบครับพี่น้อง คือรุ่น 1,800 รวมส่ง ประตูธรรมดาครับผม พื้นก็บ่มีตีนจักหน่อยนะครับเนาะ บ่มีขาก็ได้ครับผม บ่มีขาต่อเป็นขาสั้นเดียว พื้นสั้นเดียว ก็มีอยู่สองใบครับผม คู่กันนี่แหละ เอา อาจารย์มันโทรมาสั่งก็สิได้ส่งให้เพิ่นมื้ออื่นนะครับเนาะ กล่องชุดนี้ครับผม นี่รุ่น 1,800 รวมส่ง เอาดูหลายก็จนคอแห้งละพี่น้องเอ้ย ลงมาอีกครับ ต่ำลงมาอีก บัดนี้เมื่อกี้จาก 1,800 เหลือ 1,600 รวมส่งบัดนี้ ต่ำลงมา เป็นกล่องกึ่งๆ สี่เหลี่ยมเนาะครับเนาะ ก็บ่เหลี่ยมปานใดครับผม เทิงๆ ก็เป็นอันนี้อยู่ วงดอกวงลี อาจารย์เพิ่นอยู่ เพิ่นว่ามักออกลีๆ จักหน่อย กล่องกะลี นกกะสายลีก็มีเด้อครับเด้อ นี่ อาจารย์เพิ่นก็ได้เอานกไปตัวหนึ่ง โทรมาบอกมาส่งข่าวอยู่ว่า โอ้ ขันดีถืกใจอยู่พะนะ เอา ก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ อาจารย์จะบ่ขันก็เสียใจแล้วผู้ขายให้ เอา อันนี้ 1,600 รวมส่งครับ ก็ โอ้ เมียพี่น้อง มีชานอีกอยู่สี่ใบครับผม ชานสี่ใบ นี่ ชานสี่ใบ 23 นิ้วครับ ขาถักนะครับเนาะ เป็นขาถักนี่ไว้ เป็น เฮ็ดให้มันคลาสสิกจักหน่อย อุปกรณ์ครบเครื่องแล้ว ถาดก็มีให้ แนวเสียบหลัก ใส่แก้วน้ำครับ มีครบชุดเนาะครับเนาะ พร้อมตะคงตะขอครับ ก็มีอีกอันหนึ่งก็มีตะข่ายคลุมพร้อมครับผมนี่ ตะข่ายคลุมชานก็ไปนำกัน 200 ครับ ตะข่าย ส่งแบบอันนี้ไปให้อาจารย์เลย แพ็คคู่ไปเลย อ้าว ของตัวพี่น้องเลย นี่ สิวางเทิร์นกันไปนี่ละ นี่ไปพร้อมกันเลยจังซี่นะครับ ค่อยบ่ได้ค่าส่งหลายเทื่อ ของก็สิฮอดพร้อมกันนะครับเด้อ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้หรือโทรมาได้ครับผมนี่ 16 รวมส่งเป็น 23 สำหรับชานมีอยู่สามราคา สี่ราคาแล้วครับ ถ้าเป็นขาแบบยิ่งหวาย ลงมาเบิดบ่ถักนี่ก็ 1,500 ครับ 1,500 23 นิ้ว ขา 22 นิ้ว ขาธรรมดาก็ 1,400 รวมส่งครับ เอา มีอยู่สี่ใบ จึ๊บ โอ้ คักขนาดความ พี่น้องเอ้ย ผมเบิ่งเพอเวอร์อยู่ เอา งามใหญ่ปานหยัง สีเหลี่ยมมงมง อ้วน โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน เอา สิได้ลาพี่ลาน้องกันเด้บาด เว้าหลายใหญ่ห้างคอกัน พอคอแล้ว น้ำเขียวกัน โอ้ มีแฮงแล้วพี่น้อง เอา สิอุยุอาญะจักหน่อยเด้อมื้อนี้ ฟ้าวนำงานนี่ล่ะ ห้อยเอา ตัว รุ่นนี้เป็นจั่งใด กองอาจารย์สมยศแล้วแล้ว เอา มันเป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ พาไปต่อนก ไป เอา จวดจวด โอเคครับ สวัสดีครับผม